นี่จัง มีบริการให้เช่าโต๊ะเก้าอี้ด้วยนะ หน้าโรงแรม อัลติเมท หาดแสงจันทร์ระยองครับ ตรงนู้นก็เห็นนิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดนะครับ ไปตรงนี้ก็ปากน้ำระยองแหลมเจริญ บริษัท ไอ อาร์ บี ซี ครับของฝั่ง ตรงหน้าโรงแรมฟอร์จูนนะ ร้านครัวป้าแมว มากินสองรอบแล้วอร่อยมากเลยร้านนี้ แนะนำเป็นน้ำพริกไข่ปูแล้วก็ หมู หมูคั่วเค็มอร่อยมากเลยร้านป้าแมว ร้านดังระยอง เมื่อวานก็ไปเที่ยวงาน ไปเที่ยวงานว่าวนานาชาติพัทยามาไปสองวันเลยวันที่ยี่สิบสี่ วันเสาร์แล้ว ยี่สิบห้าวันอาทิตย์ ตอนแรกวันที่ยี่สิบสี่ไม่รู้ว่ามีว่าวไฟไงเลยไปอีกรอบวันที่ ยี่สิบห้าวันอาทิตย์ สวยมากเลย ปีก่อนนู้นก็ไปแต่ว่าเขาไม่มีงานว่าวไฟไง เป็นไฟ แอล อี ดี มีโชว์ตอน หกโมงครึ่ง ถึงเกือบสองทุ่มอะครับเมื่อวานสวยมากเลย โพสใน Facebook ใน ไอ จี ใน YouTube ใน TikTok เรียบร้อย ขึ้นแรงนะ ขึ้นแรงพอสมควรเลยแต่เขาไม่ปักธงแดง เล่นน้ำอันตราย เดี๋ยวมาดูบรรยากาศร้านของป้าแมวก่อน มากินสองรอบแล้ว อาหารเขาอร่อยมากเลยอะ อ๋อ วันนี้มันหยุดคนเยอะนะ ที่จอดรถเขากว้างนะ นะครับของป้าแมวเนี่ยอร่อยมากเนี่ย คอหมูคั่วเค็มแล้วก็น้ำพริกไข่ปู เห็น เข้ามาโพสต์ได้มี ปลาหมึก คั่วน้ำดำอ่ะ เดี๋ยววันหลังมากินปลาหมึกน้ำดำมากินสองรอบแล้วอร่อยมากครัวป้าแมว เห็นมันมีดารามากินหลายคนเหมือนกันนะ ถึงแล้วโอเคขอบคุณทุกคนที่มาดูนะครับโอเค